นการพนันแต่อย่างใดนะครับ โดยเฉพาะคนที่หาเงินเองยังไม่ได้นะ และก็คนที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ พี่ไม่แนะนำให้เล่นเลยจะดีกว่านะฮะสำหรับคนที่หาเงินเองได้แล้วครับ อยากหาเทคนิคดีๆครับ มาคลิปนี้มีสอนเล่นไปสอนไปครับนะ ก็บอกก่อนเลยนะว่าเทคนิคของพี่การอ่านไพ่ของพี่ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ย้ำอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยลองเอาไปทำตามแล้วแม่งไม่ได้เลยนะครับนะเทคนิคมันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสูตรที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเทคนิคที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับนะการมีเทคนิคดีกว่าเล่นมั่วๆแน่นอนนะครับโอเคพูดถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปที่หน้าเกมกันเลยดีกว่านะครับไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะ โอเคครับผมตอนนี้พี่สิงห์ก็เข้ามาที่หน้าเกมเรียบร้อยครับเข้ามาที่โต๊ะสามครับนะ ตอนนี้ dealer ก็อยู่ในตรีมตรุษจีนเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เข้ามาห้องนี้ครับมี pattern ปิงปองมีสองตัวตัดครับ แล้วก็แดงมาสองตัวอย่างนี้ฮะ แดงมาสองตัวอย่างนี้ไม้นี้พี่ขอลุ้นน้ำเงินเลยแล้วกันครับไม้แรกจัดที่ฝั่งน้ำเงินเลยครับห้าร้อยบาทลุ้นสองตัวตัดแล้วกันแดงสองตัวไม้นี้จัดน้ำเงินเลย
สองสามทีแต่น้องอายุเท่าไรพี่ไม่อยากจะโดนคดี She knows I know we bout to go. She love my style, she like my flow, She like I roll with the gang, She bang on the gang. Ask me how much is my bag บอกว่ากูชีกูแพง yo.
โอเค ยังไงหกแต้มมา โอเคหกแต้มเสมอไปครับไม้แรกฮะ ไม้แรกเสมอไปยังไม่มาน้ำเงินยังไม่มาฮะ
เงินกูโคตรมีผมก็รู้ว่าคุณอยากนอนกับยังกูอ๋อคุณอยากนอนกับไดโซ
โอเคไม้นี้จัดห้าร้อยไปอีกทีครับจัดที่ฝั่งน้ำเงินเหมือนเดิมฮะลุ้นสองตัวตัดเหมือนเดิมนะครับ บางคนถามเล่นไม่เป็นนะครับสองตัวตัดดูยังไงครับน้ำเงินสองตัวนะฮะตัดขึ้นแดงหรือแดงสองตัวตัดขึ้นน้ำเงินอย่างนี้บ่อยๆเรียกสองตัวตัดครับนะสำหรับใครที่สงสัยเรื่อง pattern การอ่าน pattern นะครับทักมาถามที่ ไลน์ แอดได้นะ โอเคเดี๋ยวขอลุ้นไม้แรกก่อนแล้วกันครับน้ำเงินมาไหมไม้แรกจั่วเก้ามาสวย จั่วเก้ามาสวยแปดมาโอเค โอเคครับไม้แรกบวกมาห้าร้อยบาทครับรวมทุนเป็น หนึ่งพัน บาทครับตอนนี้ฮะ มา แดงมาสองตัวตัดขึ้นน้ำเงินอย่างนี้ไม้ต่อไปเดี๋ยวลุ้นน้ำเงินกันต่อเลยแล้วกันครับลุ้นสองตัวตัดเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยสำหรับใครที่สงสัยเรื่องบาคาร่าครับ ทักมาถามพี่ได้ใน ไลน์ แอดครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดไว้ให้ใน description ใต้คลิปแล้วกันนะครับ
Hey, big pointers on my tennis bracelet look like lightning. Pull up in that all black ghost, it might get frightening. She said,
มาลุ้นไม้ที่สองของเราครับจัดไป หนึ่งพัน บาทเลยลุ้นสองตัวตัดครับ โอเคป๊อกแปด ป๊อกแปดสวยๆมาแล้วครับตอนนี้บวกมาอีก หนึ่งพัน รวมทุนเป็น สองพัน บาทครับอ่าสองไม้มาสวยๆครับ
She ไม่อยากอยู่คนเดียว she บอกว่า she กลัวผีบอกจะชวนเพื่อนมาฉันว่ามันไม่ค่อยดี
โอเค เดี๋ยวไม้นี้นะครับ เดี๋ยวขอตาม pattern สองตัวตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ แดงสองตัวตัดขึ้นน้ำเงินสองตัวอย่างนี้ ไม้นี้ก็เดี๋ยวตัดแดงไปเหมือนเดิมครับ นะจัด หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะจัด หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ pattern สองตัวตัดนะ สวยๆอย่างนี้ครับ ไม้นี้ก็ขอลุ้นอีกหนึ่งไม้ หนึ่งพัน บาทครับ โอเคแต้มลดไป ฝั่งเราก็แต้มลดครับ โอเคเสมอฮะจั่วห้ามาเสมอยังได้อยู่ครับ เสมอยังได้อยู่ครับ มาไม้นี้ก็จัดตัวเดิมครับจัดที่ฝั่งแดงเหมือนเดิมลุ้นสองตัวตัดเหมือนเดิมเลยนะครับ
She ไม่อยากอยู่
ครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ครั้งแรกนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปมาสอนเทคนิคกันเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงฮะ
พี่ไม่อยากจะโดนคดี
ยังไงโอ้โหสิบไพ่คู่ ฝั่งเขาสองแต้มครับขอมีแต้มก็พอฮะโอเคสี่แต้มครับบวกมาอีกเก้าร้อยห้าสิบครับบวกมาอีกเก้าร้อยห้าสิบใส่ไป หนึ่งพัน ได้ไม่เต็มนะถ้าแทงฝั่งเจ้ามือหรือฝั่งอ่า banker หรือฝั่งแดงนั่นเองนะครับจะได้อัตราส่วนหนึ่งต่อ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับถ้าใส่หนึ่งร้อยก็ได้เก้าสิบห้าบาทนะครับแต่ถ้าเล่นฝั่งผู้เล่นหรือฝั่งน้ำเงินจะได้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับถ้าแทงหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยเลยนะครับ มาสองตัวตัดออกติดกันสองรอบแล้วแล้วตัดขึ้นแดงอย่างนี้ อืม มีโอกาสจะเปลี่ยน pattern เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจัดน้ำเงินแล้วกันครับมานี้ลุ้นปิงปองฮะลุ้น pattern เปลี่ยนครับ pattern น่าจะเปลี่ยนนะ โอเคห้าแต้ม โอเคเก้าหลังครับ มาสวยๆบวกมาอีกห้าร้อยครับ บวกมาอีกห้าร้อยรวมทุน หนึ่งพัน บาทครับมาแล้ว นะพยายามสังเกตครับถ้า pattern ออกติดกันบ่อยๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งขึ้นไปก็มีโอกาสเปลี่ยน pattern แล้วแต่ตอนรอบนี้ติดกันแค่สองรอบนะแต่พี่คิดว่านะครับสองตัวตัดออกค่อนข้างบ่อยแล้วเหมือนกันนะครับคิดว่าน่าจะเปลี่ยน pattern ก็เลยจัดที่ฝั่งน้ำเงินไปเมื่อกี้ อ่าไม้นี้มีสี่ร้อยแล้วก็มีเศษห้าสิบใช่ไหมใส่กันเสมอไว้แล้วกันนะครับ นะเอาสี่ร้อยกำไรสี่ร้อยมาเล่นนะครับเล่นที่ฝั่งน้ำเงินนะ มีเศษห้าสิบก็กันเสมอไว้นะครับ อื้อหือ อื้อหือยังไงสองแต้ม โอเค โอเคยังปิงปองอยู่นะครับยังปิงปองอยู่กลับมาที่ สามพัน ครับ อืม ยังปิงปองอยู่ปิงปอง น่าจะเปลี่ยนแล้วนะ ปิงปองน่าจะเปลี่ยนนะนะ โต๊ะนี้ปิงปองออกไปสามรอบแล้วนะครับ ปิงปองออกไปสามรอบแล้วนะ pattern น่าจะเปลี่ยนกลับมา แดงน่าจะมาครับไม้นี้นะ เราขาดอีกเท่าไหร่ถึง ห้าพัน ขาดอีก สองพัน ใช่ไหมไม้นี้ก็จัดสัก สองพัน ไปเลยแล้วกันค่อนข้างมั่นใจเลยว่า pattern จะเปลี่ยนครับ จัดแดงไปเลยฮะไม้นี้ สองพัน ครับ มาโกงมาฮะ แปดเก้ามาไหม <laughs> โกงมาสองตัว โอเคฝั่งเขาแต้มเดียว โอเคสองแต้มนิ่มๆเลยครับไม้นี้ฮะขย่งไปบวกมา หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ และก็รวมที่มีอยู่ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ก็ เป็น สี่พันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับ เป็น สี่พันเก้าร้อย บาทแล้วนะ ตั้งเป้าไว้ที่ ห้าพัน ครับ ขาดร้อยเดียวไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปยึดติดกับมันขนาดนั้นนะฮะ ได้ สี่พันเก้าร้อย มาก็ทุน ห้าร้อย บวกมา กำไรอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ นั่งแค่เล่นมาแค่ สี่ ห้า นาที หก นาทีนะครับ ได้ตังค์ สี่พัน ใช้ฟรีๆแล้วนะครับนะพยายามอ่านไพ่ให้ออกนะครับ พยายามอ่านไพ่ให้ออกนะ อย่ารีบอย่าใจร้อนนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีมาสอนกันอีกนะ ติดตามไว้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ ไม่มีทุนเล่นอยากเล่นบาคาร่าครับนะแอดไลน์แอดพี่มาเลยนะครับ พี่มีแจกทุนนะครับ พี่มีแจกทุนให้เล่นนะครับ พี่มีแจกทุนให้เล่นนะครับ มีเทคนิคดีๆมาสอนกันเรื่อยๆนะครับไลน์แอดทิ้งลิงก์ไว้แล้วใน description ใต้คลิปนะครับนะ แล้วก็เพจของพี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยใน description ใต้คลิปนะครับ ก็รอบนี้ก็กำไร สี่พัน ครับ ไม่ต้องตั้งเป้าเยอะนะครับ ยิ่งตั้งเป้าเยอะยิ่งโอกาสลบเยอะนะครับ รอบนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้ามานะครับ จะทุนเท่าไหร่หรือมาสอนเรื่องอะไรกดติดตามไว้เลย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม